นี่นะครับผม อันนี้ของแม่นีกับของแม่เลศนะคะ
ถูก
ครับ แม่นีแล้วก็แม่เลศค่ะ
แม่ลีกับแม่
เลศ
เล่น ขอบคุณแม่ลีกับแม่เล่นนะคะ
สวยมากครับ
ไม่มีอะไรแจกก็พี่ตายอีกแล้ว
มิสแกนบ้านเขาครับ มิสแกนมาก่อนครับ ชุดสีแดงพี่น้อง
โอ้ยสิว่าให้หัวจะไหนพี่น้องนั่นนี่จะได้ยินท่านสิเอาผัวเด้อให้เอาผัวกูจังสี เขาขอเสียงมึงให้ลอยผัวเด้อ
วันนี้ชุดแดงนะครับ
เขาบอกให้มึงเรียกแดง
ชุดสีแดงสวยมากพี่น้อง
แสนหนึ่ง
มึงจะมาตอบคำกูได้ไหม
กูไม่ตอบแจ๊คขนาดบอกหมายเพื่อนบ้างมันกูใส่เดี๋ยวกู
กูไม่โง่เขาจะที่กูเหรอ
ลุงหม่ำจกมก ตาหม่ำ ย่าเคยเห็นตาหม่ำจกมกไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงกูหาเข็มก่อนเห็นป่ะ
นี่นะครับ อันนี้ของแม่นีกับของแม่เลศนะคะ ครับ แม่นีแล้วก็แม่เลศค่ะ
แม่ลีกับแม่
เลศ
เล่น ขอบคุณแม่ลีกับแม่เล่นนะคะ
สวยมากครับ
ไม่มีอะไรแจกก็พี่ตายอีกแล้ว
มิสแกนมาก่อนครับ ชุดสีแดงพี่น้อง
โอ้ยสิว่าให้หัวจะไหนพี่น้องนั่นนี่จะได้ยินท่านสิเอาผัวเด้อให้เอาผัวกูจังสี เขาขอเสียงมึงให้ลอยผัวเด้อ
วันนี้ชุดแดงนะครับ
เขาบอกให้มึงเรียกแดง
ชุดสีแดงสวยมากพี่น้อง
แสนหนึ่ง
มึงจะมาตอบคำกูได้ไหม
กูไม่ตอบแจ๊คขนาดบอกหมายเพื่อนบ้างมันกูใส่เดี๋ยวกู
กูไม่โง่เขาจะที่กูเหรอ
แม่เขาด่า
ลุงหม่ำจกมก
ดูออกจกมก
ลุงหม่ำจกมก ตาหม่ำย่าเคยเห็นตาหม่ำจกมกไหม
ร้องทำไม ตั้งกับผัวกูขาด
เดี๋ยวแป๊บนึงกูหาเข็มก่อนเห็นป่ะ